สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับ เช้านี้ เจ็ดโมงนะครับผม เดี๋ยว นั่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ครับ ตื่นมาก็รอให้ฟ้ามันสางนิดนึงครับ สว่างนิดนึงก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสือดำอยู่ น้ำยังไม่อาบครับผม เตรียมตัวไป แว้นไปทำงานครับ ที่โพแก้วเหมือนเดิม แต่ ไปสายหน่อยครับ เจ๊เขาบอกเขาเข้าสายอุปกรณ์เจ๊ขี้เกียจไปนั่งรอครับ มันนั่งรอวันนั้นก็รอจนเที่ยงก็จะได้ทำงาน กำลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสือดำ ร้อยหกสิบบาทครับ วิ่งไปซื้อยันตลาดนั่นแวะไปถามราคายางสองคู่หน้าหลังด้วย รวมราคาเปลี่ยนกับเส้นละพัน ว่าจะเปลี่ยนโซ่สเตอร์ด้วย แต่ก็วิ่งไปหาตังค์ก่อนวันนี้ แถวบ้านร้อยยี่สิบห้าไปนู่นร้อยหกสิบโอ้โห เดี๋ยวเอาอย่างบ้าแล้วครับ วิ่งไปถามเขา Four Second Racing ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เวลลอย ยี่ห้อเวลลอย ก็ นอนแล้วครับ ยังหยดติ๊งๆอยู่เลย ปล่อยสักพักครับ ให้หยดห่างๆก่อน ยังยังหยดทีอยู่ ไม่รู้กินน้ำมันเครื่องหรือเปล่า เพราะว่าซัดหนักอย่างเดียว ก็เลยจะเหลือถึงลิตรหรือเปล่า เติมทีละลิตรครับผม ตอนเช้าๆก็หมอกครับ ลงเปียกหมดเหมือนเดิม หมอกหนาครับ ดูแล้ววันนี้น่าจะร้อนนะครับ อาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้น โอ้ยยังง่วงนอนอยู่เลย อ่าวันนี้ตื่นสายครับผม แม่บ้านตื่นขึ้นมาจัดการเรื่องกับข้าวให้เด็กๆ ตื่นออกมาก็หกโมงครับ มันเหนื่อยมันเพลีย ไปวันนี้กับพรุ่งนี้ครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะซื้อตู้ซื้ออะไรมาให้หรือเปล่า แต่ไปวันนี้ไปเดินท่อครับ ท่อก็เหลืออยู่ กี่เส้น ใช้ไปแปด เหลืออยู่สามสี่เส้น แต่อุปกรณ์มันไม่ครบ มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ทำงานมันทำลำบาก มันไม่เหมือนที่เราซื้อไป ก็ซื้อทีขยักขย่อน เริ่มหยดห่างแล้วครับ เดี๋ยวก็ไป เปลี่ยนแต่น้ำมันใหม่ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวดูโซ่ดูอะไรนิดนึงก็ อาจจะ น้ำมันหยอดโซ่นิดนึง เห็นโซ่มันยืดครับมันกาวแล้วคลบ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  ครับก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็จัดตอนนี้เอาไปแค่ สว่าน กับปูนจอเหล็กแล้วก็ เป้ใบหนึ่งครับผมเอาไปแค่นี้พอขี้เกียจขนขี้เกียจกระเป๋าไปนั้นไปเครื่องไม้เครื่องมือก็ดูแล้วไม่ได้ใช้อะไรมากก็เอาแค่เฉพาะที่ต้องใช้ครับ เหลือหยอดโซ่นิดนึงน้ำมันเครื่องหยอดโซ่กัน ก็จบแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปหากินข้าวอาบน้ำ แล้วก็จะออกแว้นกันเลยครับผมเจ็ดโมงกับแปดโมงนะครับ ไปสายนิดนึงครับถึงสักสิบโมง รดน้ำผักก่อน
ด
ผมก็ได้เวลาแว้นครับเอ่อแปดโมง จะสี่สิบแล้วครับ ไปถึงน่าจะสิบโมงกว่า ก็ เออลืมบอกไปน้ำมันเครื่องเราถ่ายแล้วเราเก็บไว้ไหนครับน้ำมัน เอ่อน้ำมันเครื่องใส่แกลลอนนี้ไว้เนาะไม่ได้เททิ้งเรี่ยราดครับ เก็บไว้ครับ ไปเดี๋ยวไปกันที่งานเลยครับผม ครับก็ มาถึงแล้วครับผม ทำงานครับสิบโมงจะครึ่งแล้วครับผมก็แว้นมา
ครับก็ขออภัยในเสียงจดจดจัดๆเลยครับผมเพราะว่า
แปดโมงครึ่งเนาะ แปดโมงสามสิบสี่สามสิบนาทีมาถึงนี่
ไม่รู้ว่า Smalltalk มันมีปัญหาครับผมฟังเพลงอยู่ดีๆแล้วก็พอดีตัดมา ถ่ายคลิปแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็คือว่ามาทำงานเรียบร้อยแล้วครับผม
นิดนึง
เอ่อทำอะไรมั่งเอ่ย
ห้องที่สองครับผม
จำคงจำของมาทำงานเริ่มสิบโมง
เจ๊ก็ยังไม่มาจะมาเที่ยงแล้วดู
ครับ สิบโมงกับสิบโมง
ก็อุปกรณ์เหลือไม่เยอะครับก้ามปูเหลืออยู่
ก็รอที่ห้อง
สิบตัว ก้ามปูสิบหกเหลืออยู่สิบตัวแล้วก็ของเอ่อยี่สิบห้า น่าจะทำได้นิดเดียวครับผมแล้วจอบไว้จอโน่นจอนี่ไว้ฆ่าเวลาไปเรื่อยเปื่อยครับ ทำเหมือนกันหมดทุกห้องครับผม ลุย ก็เดินท่อเรียบร้อยครับผมบางตอนนี้บ่ายโมงเริ่มทำงานสี่โมงครึ่ง ก็ ชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง เสร็จแล้วครับเดี๋ยวร้อยสาย อุปกรณ์มันจะมาก็ทำเหมือนกัน งานมันก็ไม่มีอะไรยากครับผมเคยทำแล้วก็จบเลย
น้ำไม่มีอะไรมากเดี๋ยวพักเบรกกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวก็มาร้อยสายช่วงบ่ายมาร้อยสายแล้วสองชั่วโมงไหนก็เสร็จแล้วครับจ้ำแล้วก็ใส่สวิตช์ปลั๊กแค่นั้นมันไม่มีตู้วันนี้ตู้ยังไม่มา เบรกกินข้าวก่อนครับครับผมก็ร้อยสายจบแล้วครับบ่าย สามโมงพอดีไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวก็จะเคลียร์พื้นที่ เก็บของกลับแล้วครับบ่ายสามน่าจะออกสักประมาณบ่ายสามครึ่งครับก็จะเคลียร์พื้นที่เคลียร์ห้องเสร็จเนาะก่อนห้องก่อนอะไรเสร็จ ก็ประมาณนี้ครับแต่ละห้อง แล้วพูดถึงถ้ามีอุปกรณ์มีของจริงอีกสองชั่วโมงนี่คือเสร็จครับ แค่สวิตช์ปลั๊กใส่ตู้ ก็แป๊บเดียวครับติดไฟ จบเลยวันเดียว งานหมูหมูนี่ขนาดทำสิบโมงเนาะสิบโมงครึ่งแต่ถ้ามาทำตอนเช้าประมาณสักเก้าโมงเนี่ยโอ้ชิวๆเลย ทำรออุปกรณ์ด้วย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ครับผมก็แว้นมาถึงบ้านนะครับตั้งแต่สี่โมงครึ่ง ใช่ปะ ใช่ใช่สี่โมงครึ่งสี่โมงอ่าสี่โมงสามสิบเก้านาที ก็เท่ากับใช้เวลาไปชั่วโมงครึ่งครับผมร้อย ไม่ใช่ร้อยสองครับร้อยสามกิโล อันนี้เช็คไมล์ดู เออมันร้อยสามกิโลขาไปร้อยสามขากลับร้อยสองอ่ะ ไม่รู้ว่ามัน มันหายไปตรงไหนกิโลนึง ก็ เอา กระเป๋าเอี้ยมให้แม่บ้านเย็บให้ครับผมพอดีมัน ไอ้นี่มันแตกรอยเย็บมันแตกครับช่องแต่ละช่องมันแตกก็ให้แม่บ้านเย็บให้ ก็พอดีก็จัดอุปกรณ์อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว กำลังจะทำเมนูครับ แช่ปลานิลไว้อยู่ในบ้านเขาจะแกงส้มอ่า อะไรอะหน่อไม้ดองผมก็จะต้มแซ่บ ต้มยำหัวปลา แล้วก็ น่าจะตำส้มตำครับผมวันนี้รู้สึกอยากจะกินส้มตำแต่เสียดท้องอยู่ จะทำอะไรอีกไม่รู้ ก็ดูก่อนครับว่าจะกินอะไรเนาะ ตรงนี้ไม่ไปครับผมก็น่าจะเสร็จแล้วก็น่าจะวันวันวันจันทร์ครับน่าจะเข้างานวันจันทร์ อีกทีหนึ่งไลน์ไปบอกเจ๊เขาแล้วไปก็ ถ้าซื้ออุปกรณ์มาติดก็ติดแค่ชั่วโมงเดียวก็จบแล้วสวิตช์ปลั๊กกับไฟ ปลั๊กสามตัวสวิตช์สองชุด แล้วก็ ไฟ อันหนึ่ง แล้วก็ตู้ประมาณชั่วโมงนิดๆก็เสร็จแล้วขี้เกียจวิ่งไปไปวันจันทร์ทีเดียว ติดทีเดียวแล้วก็ทำงานเริ่มใหม่เลย ง่ายกว่า บรรยากาศตอนเย็นๆครับ เหมือนเดิม เสียงนกเสียงกาเบา ร้อนครับวันนี้แดดแดดมี กินถั่ว ตอนแรกว่าจะลาบปลา ไม่แน่ใจว่าตัวหนึ่งว่าจะซื้อมาสองตัวครับเมื่อวานปลานิลสองตัวโล เอ่อ ว่าจะอะไรดี ว่าจะลาบแล้วก็จะหมักไว้ครับไว้นึ่งพรุ่งนี้เช้านึ่งแล้วก็ นึ่งข้าวเหนียวด้วยปลานึ่งกินกับน้ำ จิ้มเจียวเจียวมะเขือส้ม น่าจะอร่อยครับใส่ผักใส่อะไรมั่งเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวเหนียวมั่ง ไอ้นึ่งก็น่าจะนึ่งสักครึ่งตัว กินมื้อเดียวครับถ้ามื้อที่สองไปปุ๊บมันก็ไม่อร่อยอุ่นไม่อร่อย เราจะทำเช้าพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ต้องตื่นเช้าผมตื่นสายๆหน่อย สักหกโมงหกโมงครึ่งครับแล้วแต่ว่าเราจะตื่นหรือว่า เอ่ออาจจะเข้าห้องน้ำก็ได้เนาะ เอ๊ะเดี๋ยว ไปดูปลาก่อนครับผมว่านิ่มหรือยังถ้านิ่มแล้วก็น่าจะ เตรียมหมักเตรียมอะไรไว้ไก่ก็ให้ข้าวไว้แล้วครับ ครับก็ปลานิลครับสองตัวสองตัวโลเมนูเราวันนี้ก็คือเดี๋ยว ตอนหัว ไว้ ต้มครับเดี๋ยวจะทำเป็นแว่นเป็นแว่นไว้เดี๋ยวจะแกงจะอะไร เดี๋ยวจัดการครับผมสองตัวโลใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มาครับเมนูเย็นเราวันนี้มี ตำซั่วอาจจะซั่วเกินจนดำ ต้มหัวปลานิลครับไก่ทอดดำๆแล้วก็ต้ม จืด แซ่บๆเหมือนกันครับผมน้ำแรงนี่ข้าวโพดน้ำนิดนึง ครับผมหลังจากกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็มุดเต็นท์แล้วครับอาบน้ำแล้วละจะได้พักผ่อนเนาะจะสามทุ่มแล้วครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับเพราะว่า เริ่มง่วงแล้วครับเหนื่อยครับผมทำงานสามชั่วโมงขับรถสามชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมงเหมือนกัน โหดๆเหมือนกันครับผมสองร้อยนิดๆครับสองร้อยกว่ากิโล สองร้อยสอง สองร้อยสามกิโล อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมก็ฝากไว้ นิดเดียวครับผมอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไป พีต่อไปนะครับ สำหรับครับวันนี้โชคดีราตรีสวัสดิ์ครับผม